สวัสดีนะคะ มุลาอิ อ่า อี พี ที่สามนี้ก็คือ อี พี สุดท้ายของการเดินทาง อ่า ไปกราบนมัสการพระธาตุเจดีย์มุลาอินะคะ ในรัฐกะเหรี่ยง อ่า เมียวดีเมียนมานะคะ ซึ่งการเดินทางไปก็ทรหดอย่างที่เห็นถนนหนทางก็ลำบากค่ะ เพราะไปตอนต้นฝนพอดีนะคะซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจริงๆก็คงจะไปไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งในการเดินทางก็คือจะต้องเช็คก่อนว่าสถานการณ์ เอ่อ ที่นั่น มันสงบไหม หรือมีอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ เอ่อ ทำให้ไปไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องเช็คก่อนนะคะ แต่ทีนี้จะบอกว่ายายเพชรโชคดีค่ะ ที่ เอ่อ การเดินทางก็สามารถไปได้ถึงจะลำบากหน่อย เอ่อ ขึ้นไปดูตรงจุดชมวิวฟ้าก็เปิดให้เห็นวิวสวยงาม ขึ้นไปตรงพระธาตุเจดีย์ก็ได้เห็นวิวได้เห็นพระธาตุเจดีย์เต็มๆ เพราะฟ้าเปิดให้ แม้แต่การเดินลงเขามาจากพระธาตุเจดีย์ อ่า ฟ้าก็ยังเปิดนะคะ ให้เห็นวิวของวัดด้านล่าง อ่า สวยงามมากๆนะคะ ได้เห็นทุกอย่างที่อยากจะเห็นนะคะ ก็คิดว่าการเดินทางครั้งนี้ก็คุ้มค่ามากๆ คุ้มค่าจริงๆในชีวิตนะคะ อ่า ก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าหน้าหนาว อ่า ไม่รู้ล่ะค่ะว่าตอนไหนอะไรยังไง คิดไว้ว่าถ้าเป็นไปได้อะ อยากไปหน้าหนาวอีกสักครั้งหนึ่งที่จะได้อากาศหนาวด้วยนะคะ คือที่ไปต้นฝนเนี่ย มันได้หมอกได้อากาศเย็น ของฝนนะคะ ซึ่งฝนตกหนักมันก็ได้เห็นหมอกสวยๆ แต่ถ้าไปหน้าหนาวเราก็จะได้อากาศหนาว ซึ่งมันก็คงจะเห็นวิวที่แตกต่างกันออกไป อันนั้นก็คิดอยู่ในใจนะคะ แต่ไม่ทราบว่าจะเป็นไปได้ไหม หรือได้ไปอีกไหม อันนี้เรากำหนดเองไม่ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างชะตามันก็ลิขิตไว้ให้แล้วนะคะ โอเคนะคะ อ่า อยากให้ดู อ่า คลิปที่สามนี้ อ่า ด้วยความสบายใจ ด้วยความอิ่มใจไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นนะคะ ทางที่จะไปกราบไหว้พระธาตุเจดีย์นะคะ เมื่อกี้หยุดหน้าประตูตรงนั้น เพื่อที่จะเอาผ้าถุงมาพัน ต้องพันผ้าถุงก่อนค่ะ ถึงจะเดินขึ้นไปได้ โอมือโชเปอร์ <laughs> น่ารักมากกวาดใบไม้อยู่ เออใส่ชุดเซวาด้วย เนี่ยอิจฉา แถวนี้มีชุดเซวาขายไหมน้อง มีชุดเซวาขายไหม ด้านล่าง ด้านล่าง อ่า พี่อยากซื้อกลับไปใส่เล่นที่บ้านสักชุดชอบ นี่ก็เสื้อกะเหรี่ยงนะเนี่ย ใส่อยู่เนี่ย ขึ้นค่ะ พระพุทธรูปริมทางนะคะ ยังไม่ถึงเจดีย์เลย เป็นครั้งแรกนะคะที่เดินอยู่คนเดียว กลางหมอกกลางภูเขา ที่มีความรู้สึกว่ามันปลอดภัย มันไม่ได้น่ากลัวนะคะ เป็น เป็นอะไรที่แบบบอกไม่ถูกว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ คือเหนื่อย เอ่อ บวกกันหลายๆอย่างแต่ว่า พอเจอหมอก เจอลมเย็นๆ มันก็แบบมีพลังอ่ะ เหนื่อยแล้วก็หยุด แล้วก็เติมพลังด้วย ธรรมชาติรอบตัว ที่มันเย็นสดชื่นอ่ะ แล้วแม้แต่การเดินอยู่คนเดียวในที่แบบนี้ นี่ ให้เห็น เดินมาคนเดียวจริงๆนะคะ แต่มีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยอ่ะนะคะ มันไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรอยู่เลยในความรู้สึกนะ เนี่ยหมุนรอบตัวไม่ใช่มีคนนะเนี่ย เขาขึ้นกันไปข้างบนหมดแล้ว อันนี้เดินอยู่คนเดียวค่ะ พระพุทธรูปค่ะ เดินขึ้นบันไดค่ะ ไป ไหว้พระธาตุเจดีย์ ด้านบน <laughs> เดินขึ้นไปอย่างนี้แหละ นะ ฮึดสู้ มาถึง ขั้นนี้ผ่านมาได้ขนาดนี้แล้ว แค่นี้ก็ต้องฮึดสู้แล้วค่ะ ถอดรองเท้าวางไว้ตรง บันไดข้างล่างนะคะ ตอนนี้ก็คือ นุ่งผ้าถุง แล้วก็ เหลือแต่ถุงเท้า รองเท้าอยู่ข้างล่าง เดินค่อยๆขึ้นค่ะ ค่อยๆขึ้น ผีผามขึ้นไม่ได้ บันไดมันชัน นะคะ ต้องค่อยๆไต่นะ บันไดมันชันมาก ต้องค่อยๆเดิน นี่ ต้องขึ้นไปนู่นอีก ทางนู้น มันมีลูกเล็กๆด้วยนะคะ ต้นไม้ข้างทางเนี่ยค่ะ เหมือนหญ้า แต่มีลูกสีม่วงด้วยอ่ะ เนี่ยเยอะเลย มีลูกเล็กๆด้วย ไม่รู้ลูกอะไร แต่ยุงเพียบไปก่อนค่ะ เดินขึ้นไปอีกค่ะ ดีว่า ลมหอบหมอกมาเย็นๆ ยังไม่ถึงนะคะ <laughs> อีกไกลไหมลูก <laughs> เดินไปก็ถามเขาไปนี่แหละ หอบ หยุดหอบ หอบเป็นระยะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นบุญแล้วก็คุ้มค่า ต่อการที่ได้ขึ้นมากราบ พระธาตุบนมุเลอิจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนยายเพชรขึ้นมาฟ้าเปิด ให้ ถ่ายภาพพระธาตุ ได้ทั้งสององค์ อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งตอนก่อนจะขึ้นมาน่ะน้องเขาบอกว่าฟ้าปิด พอยายเพชรเดินขึ้นมาแล้วก็ เอ่อ ได้เห็นพระธาตุ ทั้งด้านบนที่ให้เฉพาะผู้ชายขึ้นไป แล้วก็พระธาตุองค์นี้ที่ผู้หญิงเข้าไปกราบได้ พร้อมๆกันนะคะ สาธุค่ะ ครั้งนะคะ เราเห็น ภูเขาต้นไม้ ที่ท้องฟ้านะคะ เป็นภาพสวยงามมากๆที่ ไม่รู้จะอธิบายยังไง นอกจากว่า ใครได้เห็นก็ให้มาเห็นด้วยตานะคะ ทางมาแม้ว่าจะเหนื่อยจะยาก มันก็คุ้มค่าจริงๆนะคะถ้าเราได้มาเห็น ภาพที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้ ว่าสวยอะ
สวยมากค่ะ
มันเกินคำว่าสวย ไม่รู้จะเทียบกับอะไร สวรรค์เนี่ย สวรรค์มีจริง สวรรค์บนโลกมนุษย์ไง ใช่ไหมล่ะ มันคือ ตอนนี้กำลังจะเดินลงแล้วนะคะ คือ มาซึมซับบรรยากาศไว้ในความทรงจำให้มันเต็มที่ คือต้องจำอยู่ข้างในค่ะว่าสิ่งที่เราเห็นกับตาน่ะ มันมากกว่าที่อยู่ในคลิป มันมากกว่าอยู่ในภาพถ่ายนะคะ ความสวยจริงๆอ่ะ สายตาของมนุษย์น่ะ มันจะรับได้มากกว่า ด้วยตาเนื้อของเราเนี่ย เราจะเห็นภาพตรงหน้า ได้รอบด้าน ได้ลึก ได้มากกว่าสิ่งที่อยู่ในคลิปวิดีโอหรือภาพถ่ายนะคะ ถึงบอกว่าถ้าใครอยากจะเห็นว่ามันสวยงามขนาดไหนบนโมลาอิ มันคุ้มค่าขนาดไหนกับการดั้นด้นมาเนี่ย ต้องมาด้วยตัวเอง ต้องมาเห็นกับตาด้วยของตัวเองนะคะ ถึงจะเข้าใจว่าคำว่าสวยงาม ที่มันเหมือนสวรรค์บนดินเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะ อันนี้ต้องมาซึมซับด้วยตัวเอง ดูจากคลิปหรือดูจากรูปภาพ ก็ไม่เหมือนกับที่ได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัส ด้วยตัวเองจริงๆอะค่ะ อันนั้นถึงจะเข้าใจว่าความงดงาม ของมูลาอิเป็นแบบไหน นะคะ อันนี้กำลังเดินลงแล้วค่ะ เพราะยังไง เราก็ต้องกลับไปสู่ความจริงกันนะคะ กลับไปสู่โลกของเรา ที่อยู่ในที่ของเรา อย่างน้อยเราก็ได้เก็บเกี่ยวเอาสิ่งนี้ ไปเป็นพลังงาน ไปเป็นกำลังใจ ในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไป ในความเป็นจริงของโลกเรานะคะ วันนี้มาปิดคลิปกันตรงนี้นะคะ ปิดคลิปกันที่ พระธาตุเจดีย์ บนมุเลอินะคะ ขุนเขาแห่งศรัทธา พระธาตุอยู่ข้างหลังนั่น ที่ผู้หญิงกราบได้คือองค์ล่างนะคะ ด้านบนนั้นคือที่ที่ให้ผู้ชายขึ้นไปได้อย่างเดียว แล้ววันนี้ ฟ้าเปิดให้ สวรรค์เป็นใจให้ได้เห็นอะไรสวยๆงามๆเยอะๆเลยค่ะ นะคะ วันนี้นางไพร ขอ ปิดคลิป นี้คลิปมุเลอิ ด้วยภาพ ที่แผนให้เห็นรอบตัว นะคะ สวรรค์บนดินมีอยู่จริงค่ะ แต่ต้องออกเดินทาง ต้องค้นหานะคะ เราถึงจะได้เห็นกับสิ่งนี้นะคะ ถ้าไม่เดินทาง เราก็ไม่ได้เห็นภาพนี้นะคะ สวัสดีนะคะ พาเดินลงเขา ด้วยภาพธรรมชาติที่อยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้ขาลงค่ะ ขาเดินลง เมื่อกี้ตอนเดินเดินขึ้นมาน่ะ คือฟ้ายังปิดนะคะ ฟ้าปิดเยอะเลย แล้วตอนนี้ฟ้าเปิดให้เห็นนะคะ ค่อยๆเปิดไล่ไปทีละระดับ อยากให้เห็นภูเขาเห็นทิวเขาต้นไม้ข้างล่างเยอะๆนะคะ เดินลงก็ยังได้เห็นความงามที่อยู่รอบๆตัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้เยอะๆ มีฝอยลม มีมอส มีเฟิร์นนะคะ เพราะมันเป็นป่าที่ชุ่มชื้น มันก็เป็นลักษณะนี้ แต่ซีกนี้เป็นหุบเขา เป็นทิวเขาข้างล่าง นี่ค่ะ ด้านบนเดินลงมาจากตรงนั้น ตรงนี้ก็คือเป็นแบบนี้กำลังเดินลงนะคะ ตอนนี้ฟ้าเปิดค่ะ เขาเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอย่างนี้ทั้งวันนะคะ บนนี้เอาแน่ไม่ได้เลย เดินลงไป ไม่หอบเหมือนตอนเดินขึ้นค่ะ เดินลงไป ไปตรงที่จอดรถ แล้วเดี๋ยวนะ ล้างหน้าแปรงฟันหน่อย <laughs> ตั้งแต่มายังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะ เอากระดาษเปียกอย่างเดียวเช็ดหน้า เรียกว่าคุ้ม คุ้มจริงๆ กำลังเดินลงนะคะ เนี่ย ข้างล่างเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เห็น ตรงที่เป็นพระพุทธรูปข้างล่างนั่นแหละคือทางเดินไปประตูวัดแล้วก็เอ่อเป็นลานจอดรถ แล้วเราก็จะนั่งรถออกไปขาลงอันระทึกอีกนะคะหฤโหด สวัสดีนะคะทุกคน